พาพี่น้องมาชมพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์องค์นี้ที่ถือว่าโอ้โหอลังการมากนะพี่น้องครับ เป็นพิมพ์เจดีย์ที่หลังเนี่ยเป็นกระดานกาบหมากเนี่ยกระดานกาบหมากเป็นทางเป็นทางทางขึ้นนะมันจะมีทางขวางทางขึ้นอันนี้ทางขึ้นเป็นกระดานกาบหมากทางขึ้นแล้วสภาพองค์พระนั้นเดิมๆก็คือไม่ผ่านการใช้เลยผิวยังไม่เปิดเลยนะฮะโอ้โห เนื้อหานั้นถือว่าอลังการมากนะฮะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องลงกล้องดูนะฮะ อันนี้พูดภาพรวมไม่เห็นก่อนนะครับ เนื้อพระนั้นจะมีความหนึบนุ่มมากนะครับนี่คือสภาพเดิมๆต่อให้ อะไรต่างๆยังไงนะครับก็จะมีสภาพเดิมๆนะครับเรามาดูกันเดี๋ยวลงลึกในรายละเอียดลงกล้องลงอะไรกันนะครับตรงนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะพี่น้องครับพิมพ์เจดีย์ที่ถือว่าสภาพ ด้านหลังนั้นเป็นกระดานกาบหมากนะครับที่แบบว่าเป็นทางลายขึ้นอย่างนี้นะครับปกติเราจะเห็นแต่ลายขวางใช่ไหมทางลายขึ้นอย่างนี้กระดานกาบหมากนะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยสภาพเดิมๆผิวนี่ยังไม่เปิดนะพี่น้อง ผมกริบทุกอย่างเลยนะฮะ นี่ครับเจดีย์ เนี่ยเอกลักษณ์เส้นซุ้มก็จะสมดุลทั้งสองข้างเลย เกศจรดซุ้มนะครับไม่มีทะลุซุ้มนะเกศสวยองค์นี้นะครับใบหน้าเป็นผลมะตูมนะครับลักษณะการวางมือกอดรัดลำตัวนะครับมีเส้นนะครับสังกติชอนกับใต้รักแร้แล้วก็ หน้าอกเป็นร่องนะครับลักษณะขาเนี่ยวางกันซ้อนกันแบบนี้ชัดเจนนะครับรอยซ้อนนี่ครับ แหลมเข้ามุมนะครับฐานชั้นล่างนี่ครับแล้วองค์นี้เนื้อหาโอ้โหมาดูครับ นี่ครับเห็นไหม เห็นความเดิมไหมนี่ครับ อืม อ่ะส่องจะได้ชัดเจนนี่ครับเห็นไหมครับ เห็นความงดงามไหมเราเพิ่มแสงหน่อยนี่ครับ ความงดงาม นี่ความเดิม เดิมๆต่างๆเดี๋ยวเพิ่มแสงมาทางนี้นะเวลาส่องนะ จะได้ความชัดเจนขึ้นนี่ครับ โอ้โหสภาพ สุดจะบรรยายเนาะพี่น้ององค์นี้ นี่แล้วครับผม ทุกอย่างคงสภาพ อันนี้ไม่ใช่คาบกรุนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังผิวยังไม่เปิด ไม่ใช่คาบกรุบางขุนพรหมนะฮะคนละคนละเรื่องกันคาบกรุคนละชนิดกันคนละอย่าง นี่ครับลักษณะ เนื้อนั้นค่อนข้างที่จะละเอียดนะถ้าเนื้อละเอียดการปริแยกจะน้อยเห็นไหมครับ การปริแยกข้างๆจะน้อย เดี๋ยวหลังนี้ยิ่งแบบเป็นหลังแบบ แบบได้ใจเลยหลังแบบโอ้โหนี่ครับ จับมือนิ่งๆอ่าได้แล้วเห็นไหมครับนี่ครับ นี่เห็นลายกระดานกาหมากทางขึ้นเป็นยังไงนี่ครับนี่ครับ ทางขึ้นลายทางขึ้นเลยเห็นไหมครับ โอ้โห บอกว่า ซีดเลยองค์นี้เนาะพี่น้องครับ สมบัติปัดกันชมเหมือนเดิมนะครับใครมีบุญบารมีก็ จัดไปปีใหม่นี้นะครับนี่ครับ ตามเงื่อนไขนั้นเลยครับที่ได้เคยบอกไว้นะครับนี่ครับ สุดยอดจริงๆครับนี่คือ อพิมพ์เจดีย์สมเด็จวัดระฆังนะครับสภาพเดิมๆเป็นอย่างนี้นะครับ